สวัสดีค่ะ หนูนาจากเพจที่ดินสวย789 นะคะ คลิปนี้หนูนาจะพาลูกค้าทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยที่คลอง 15 อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกค่ะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ติดถนนลาดยางนะคะ เป็นแปลงมุม เนื้อที่ 528 ตารางวา เสนอขายตารางวาละ 8,500 บาทค่ะ เดินทางสะดวกนะคะ จากถนนรังสิตนครนายกเข้ามายังแปลงที่ดินประมาณ 2.5 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนทางหลวงชนบทนะคะ นย 3022 ค่ะ สามารถไปออกถนนลำลูกกาได้นะคะ ฝั่งนี้ อยู่ใกล้มสว.องครักษ์ อยู่ใกล้โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ ร้านมองเธอคาเฟ่ ร้านดูคองคาเฟ่ค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ทำเลดีค่ะ สามารถสร้างเป็นที่อยู่อาศัย หรือทำธุรกิจร้านอาหาร คาเฟ่เล็กๆก็ได้ค่ะ แปลงนี้โฉนดพร้อมโอนนะคะ สามารถซื้อสดหรือผ่อนได้ทุกเงื่อนไขค่ะ วางดาวขั้นต่ำ 50,000 บาทผ่อนนาน 5 ปีนะคะ ระหว่างผ่อนยังสามารถเข้าใช้ประโยชน์จากที่ดินได้ด้วยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถนัดชมที่ดินได้กับทางหนูนา ติดต่อเบอร์โทร 098 242 4624 นะคะ หรือแอดไลน์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ คลิปนี้หนูนาขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับทางหนูนาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ